ว่าแต่เจ้า Swarm วรรณะสมองนี้ทำอะไรบ้างเพื่อรับมือศัตรูครับ คำตอบก็คือเมื่อถูกคุกคามเนี่ย สมองก็จะส่งนักรบของตัวเองเข้าสู่การต่อสู้ บางศึกก็ชนะ บางศึกก็แพ้ แต่ที่แน่ๆพวกมันย่อมจับศัตรูมาได้บางส่วน เผ่าพันธุ์เหล่านี้จะถูกใช้ในโครงการผสมพันธุ์ หรือไม่ก็การโคลนนิ่งเพื่อสร้างนักรบของเผ่าพันธุ์นั้น แต่เป็นเวอร์ชั่นของ Swarm ด้วยสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น รวมถึงทักษะการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นในระดับที่สูงกว่าเผ่าพันธุ์ต้นแบบมาก จากนั้นนักรบที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จึงถูกส่งไปพิชิตเผ่าพันธุ์ต้นแบบ สงครามจะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่วรรณะสมองยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งจะว่าไปมันก็ไม่ได้อายุยืนนะครับ ถ้านับตามมาตรฐานอายุขัยของ Swarm คือประมาณ หนึ่งพัน ปี เท่านั้น สาเหตุที่มันมีอายุได้แค่นี้ก็เพราะว่าเป็นระบบป้องกันของรังครับ ที่จะป้องกันไม่ให้วรรณะสมองที่ฉลาดกว่าชาวบ้าน ยึดทั้งรังมาใช้ประโยชน์ส่วนตัว แต่ส่วนใหญ่สงครามกับ Swarm เนี่ยมักจะจบลงในเวลาไม่นานเท่านั้น ศัตรูของพวกมันล้วนพ่ายแพ้ และสันติก็กลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากทำลายเผ่าพันธุ์ที่มารุกรานได้แล้วเนี่ย พวกนักรบที่ถูกสร้างเลียนแบบก็จะถูกหลอมรวมเข้ากับ The Swarm อย่างสมบูรณ์ ด้วยการโคลนนิ่งให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นอันตราย ไม่มีสติปัญญา และมีพลังสมองมากพอแค่สำหรับทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการดูแลและป้องกันรังเท่านั้น กลายเป็นวรรณะซิมบิโอตที่จะอยู่ร่วมกันในรังต่อไป เพราะงั้นเผ่าพันธุ์ Swarm ทั้งหมดเนี่ยจึงประกอบด้วยวรรณะดั้งเดิม และก็ยีนที่รวบรวมมาได้จากเผ่าพันธุ์อื่น ที่พยายามจะคุกคามพวกมันในอดีต และก็ดูเหมือนว่าในจักรวาลชิสเมทริกซ์เนี่ยทุกสายพันธุ์นั้นอาจจะประกอบด้วยสารพันธุกรรมและระบบเคมีชีวภาพที่คล้ายคลึงกัน Swarm จึงสามารถโคลนนิ่งพวกมันได้ง่าย แถมพวกซิมบิโอตต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถกินเชื้อราในรังได้เหมือนกันกับมนุษย์ จนถึงตอนนี้ Swarm ได้ดูดซับสิ่งมีชีวิตต่างเผ่ามาได้ถึง สิบห้า เผ่าพันธุ์แล้ว แถมยังดูดซับความทรงจำทางพันธุกรรมทั้งหมดจากศัตรูมาด้วย